สวัสดีครับ จากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวย หรือเซียนนาผู้พารวยนะครับ เอา ก่อนจะไปดูชุดตัดล่างนะครับก็ฝากคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาดังต่อไปนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนในการทำผิดกฎหมายแรงสิ้น ด้วยความปรารถนาดีจากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวย หรือเซียนนาผู้พารวยนะครับ เอา สิเปิดให้เบิ่งนะครับ อากาศิตัดให้นะครับ สิตัดให้เหลือ 3 ชุดนะครับ เป็นชุดร่องตัวหนึ่ง โอ้ย ข้าจะเฮ็ดงานยากนะครับ แต้มตัดอยู่ไสแต่ว่าก็จำได้คร่าวๆอยู่ดอกครับ แต้มตัดจำได้คร่าวๆอยู่ เดี๋ยวให้เบิ่งเลขเด่นก่อน แต้มตัดคิดว่าจำได้คร่าวๆอยู่ มันหาบ่เห็นครับ เพราะว่าช่วงนี้ครับสิตี 5แล้วครับ ก็สิได้ไปเฮ็ดงาน อาบน้ำท่าเฮ็ดงาน แต้มตัด เริ่มสิหนาวแล้ว เริ่มเย็นๆแล้ว นี่ครับ FC อันนี้เป็นเลขตัวเดียวครับ เป็นเลขตัวเดียวนะครับ ส่วนมากจะมาหลักสิบ นี่ครับ ส่วนมากจะมาหลักสิบนะครับ 2 อันนี้มาหลักหน่วย 6 หลักสิบ 3 หลักสิบ 8 หลักหน่วย 7 6 8 ช่วงนี้มาแต่หลักสิบ งวดนี้ได้ 4 งวดนี้ได้ 4 ตัวเดียวนะครับ อันนี้ก็ตัวตัด อันนี้ก็สิมาแต่หลักสิบนะครับ ตัวนี้ครับ ก็ 10 หน่วยให้กันละ แต่ว่า 3 4 5 นะครับ สิเฮ็ดเป็นตัวตัดนะครับ ก็คือ 4 นี่สิเป็นตัวยืน FC 4 นี่เป็นตัวยืน เพราะว่าก็เป็นตัววิ่งเลยนะครับ 4 นะครับ มันสิให้เบิ่งตัวตัดนะครับ ตัวตัด นี่ครับ ตัวตัด ตัวตัดนี่ แต่ว่าหันถ่าย FC อยากได้ อยากเล่น 1 กับ 3 ก็เล่นได้เด้อ FC แต่ว่าอาจารย์นครเพ็ญว่า 3 มันออกแล้ว นี่ละ เป็นหยังคืออาจารย์นครเพ็ญคือว่าเลขที่ออกแล้วอาจารย์นครเพ็ญสิบ่เอานะครับ ก็คือสิให้เหลืออยู่ 1 2 6 นะครับ สามชุดนะครับ แต่ว่าเลขตัวนี้ เดี๋ยวจะให้เบิ่งเลขลับที่ว่างวดวันหนึ่งมันมาหนึ่งนะครับ มันก็น่าสนใจเด้ น่าสนใจอยู่ เดี๋ยวเด้อ 65 โอเค บท โอ้ย นี่ใส่น้อเลขลับ แต่ว่ามันสิเข้าบ่งวดนี้นะครับ นี่ล่ะ ยามหาบ่เห็น ยาม เลขบนกะคำนวณแล้วล่ะครับ แต่ว่าหังยังบ่แน่ใจอยู่ โอ้ย แต่ว่าสำหรับหลักสิบสังเกตเบิ่งนะครับ เอฟซี มันกะ อันนี้เป็นชุดสองตัวนะครับ มันก็ได้สี่ ชุดสามตัวก็ได้สี่ สามตัวก็ได้สี่ ชุดสี่ตัวก็ได้สี่ ก็มีสี่นะครับ ก็คือตัดสินใจคือว่าชนเลขสี่นะครับ สำหรับหลักสิบ นี่ครับ เลขล่าง ก็คือ 1 กับ 6 หลักหน่วยนะครับ แต่ว่าชุดนี้มันสิเด่น 1 กับ 6 นะครับ เด่น 1 กับ 6 นะครับ 1 กับ 6 นะครับ แล้วมาอีกชุดหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นมาได้ทั้ง 10 และหน่วยนะครับ ยาวเหยียดนะครับ ยังบ่ผิด งวดที่ผ่านมาก็ได้ 3 3 5 6 นะครับ งวดนี้ 9 1 2 นะครับ มันยังมีสองนะครับ ยังมีสอง แต่ว่าสามนี่อยากหายนะครับ สังเกตเบิ่งนะครับ สามอยากหายนะครับ เอฟซี ก็เลยเป็นที่มาที่ว่าตัดสามนะครับ เพราะว่าก็อีกแนวหนึ่งก็คือว่ามันมาแล้ว เดี๋ยวสิแต้มสีให้ครับ ก็คือชุดล่าง เอาสามชุดเด่นนะครับ ก็คือตัดแล้วนะครับ วิ่งสี่ล่างนะครับ 42 24 อาจจะเป็นเลขดังแล้วนะครับ เป็นเลขดังแล้วนะครับ แล้วก็ 46 46 นี่มายาก แต่ว่ากับวังหนึ่งกับอาจารย์นครเพ็ญก็ว่า 45 กับ 10 มายาก ก็ยังมา 45 นะครับ หรือว่าเอฟซีมักก็จัดนะครับ กองสลากไม่มีเลขดับนะครับ มีมาทุกลูกนะครับ แต่ว่างวดนี้มันสิเป็นสัญจรนะครับ มันสิผิดพลาดนิดหน่อยนะครับ ตามที่จริงแต้ม พอผมจำบ่ผิดแต้มนี่สิเข้าตัวนี้นะครับ แต้มนะครับ แต้ม เข้าตัวใด เข้าแต้ม แต้ม 5 เข้า ตัวนี้ก็เข้านะครับ เข้าแต้มนะครับ ตัวนี้เข้าแต้ม ตัวนี้ก็เข้าแต้มนะครับ จำได้นะครับ แต่ว่าหาบ่เห็นนะครับ ที่เข้าแต้มมีสามชุด ตัวนี้เป็น แม่นเข้าแต้มมีสามชุดนะครับ ก็คือ ตัดให้แล้วนะครับ เอฟซีมักบ่นะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับ อันนี้เป็นแค่แนวทางนะครับ แต่งวดบางหนึ่งมันก็ขึ้นบนนะครับ ตัวตัดขึ้นบนนะครับ ตัวตัดขึ้นบนนะครับ อ่ะ ท้ายนี้อาจารย์นครเพ็ญก็ขอบคุณเอฟซีที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ให้อาจารย์นครเพ็ญก็ขอให้เอฟซีโชคดี สวัสดีครับ